สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ คูณ24โอ้ท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตนะคะ 3,840อะคะน้อนๆพูดเกินไปหรือเปล่านะคะแมว รวมรางวัลนะคะ10หมุนฟรี 4,996 โอ้โหเกือบ 5,000 นะครึ่งหมื่นเข้าไปแล้วท่านผู้ชมนะโอ้ยเกินไปว่ะ สวย แซลมอนรออะไรอะจังหวะนี้แถวแรก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Lucky Neko นะคะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยดีกว่าอ่ะวันนี้นะคะมากับทุน35บาทนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ35บาทนะคะแต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเฮ้ยอ่ะโอเควันนี้ไม่ได้ดูตารางอัตราจ่ายเนาะนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะคะ นะอ่ะโอเคมาปรับเบ็ดกันนะคะท่านผู้ชมไป5บาทนะคะไปดูกันจ้า โอ้โหอย่างสวยนะคะคูณ4 78บาทท่านผู้ชมโอ้โหจวดจัดไปดิฮะ โอ้โห อย่างเอานะ สวยฮะจัดไปเต็มจอคูณ6เวอร์ท่านผู้ชม เกินไปหรือเปล่ามาถึงก็ได้เลยนะคะ610บาทนะคะนอนๆคิดดูนะไปเดี๋ยวเราไปต่อนะคะท่านผู้ชมเบ็ด10บาทไปเลยดีกว่านะคะไหนๆก็ได้กำไรมาแล้ว สวยฮะโอ้โหแซลมอนคูณ2อู้ย 1,600เฮ้ยโคตรเอาท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมดู โอ้ยอย่างเอาเลยอ่ะนะ 1,648 บาทไอ้บ้าเอ้ยมาเล่นเบ็ด20ดูดิแม่งแจกหัวจริงๆว่ะเปิดแรกมาอาจจะแตกเป็น 1,000 2,000 อะไรอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปึ๊บชึบสวยฮะสาร scatter ตัวเดียวท่านผู้ชมยังไงมาหรือเปล่าจังหวะนี้รออะไรอ่ะ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อย บ้าบอ10หมุนฟรี สวย จัดไปดิฮะ โอ้โห แซลมอน จวด โอ้โห โคตรเวอร์ท่านผู้ชม 840ใครอยากลองเล่นนะคะ หรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะท่านผู้ชม ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ จัดไปฮะ เฮ้ย เอาเรื่องจริงนะเกมนะ ใครว่าแมวนรกนะคะ ไม่นรกนะจ๊ะ บอกก่อน สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ คูณ 24 โอ้ท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตนะคะ 3,840 อะฮะน้อนๆ อู้หูเกินไปหรือเปล่านะคะ แมว รวมรางวัลนะคะ 10 หมุนฟรี 4,996 โอ้โห เกือบ 5,000 นะ ครึ่งหมื่นเข้าไปแล้วท่านผู้ชม นะ โอ้ย เกินไปว่ะ สวย แซลมอนรออะไรอะ จังหวะนี้แถวแรก จวดไปดิ โอ้โห จัดไปฮะ นอนๆ โคตรเอาบอกก่อน โอ้โห ดูยังไม่จบ ยังไม่จบ ไหลต่อไปอีกดิ โอ้โห 2,606 บาทอะ เกินไป ทุน 35 บาทนะคะ ท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่า ดู 336 โคตรเบอร์นะคะ เต็มตองก็ไปดิคูณ6 บะ เฮ้ย โอ้โห 4,464 บาท โอ้โห ไม่ใช่เกมแมวนรกแล้วนะเนี่ย นะ ทุน 35 บาทได้กำไรมา โอ้โห 14,000 กว่าท่านผู้ชม โอ้โห เกือบ 15,000 แล้วยังไงอย่าบอกนะ scatter มาอีกอ่ะ เกินไป ว่าเกินไปแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ย ดู scatter เสือกเข้าอีก10 หมุนฟรีนะคะ แม่งแตก 20,000 นี่ชิบหายเลยนะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โห ได้ขนาดนี้นะคะ จะถอนแล้วท่านผู้ชม ไม่ไปเล่นเกมอื่นต่อแล้วนะ ทุน35 บาทได้ 2-3 หมื่นนี่โหรีบถอนเลยนะคะไม่เล่นต่อละ <laughs> เล่นต่อไปโดนเกมอื่นหมดเฮ้ย เงียบเกินไปหรือเปล่าอ่ะ มันจะเอาเราคืนหรือเปล่าท่านผู้ชมดู แจ๋ว จัดไป โอ้โห จวดๆนะท่านผู้ชมหรือ2หมุนฟรีนะคะ400 บาทถ้วนนะคะ มา2หมุนฟรีเป็นยังไง สวยครับท่านผู้ชม616 บาทมารอบสุดท้ายและท้ายสุด ไปดูกัน แจ๋ว พันกว่าฮะ โอ้โห 1,728 บาท รวมรางวัลนะ10หมุนฟรี 2,744 บาทเวอร์ท่านผู้ชม ทุน35 บาทได้กำไรมา 17,300 อ่ะ โอ้ยไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะใครสำหรับที่อยากจะลองก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เนาะนะคะอ่ะโอเคถือว่าคลิปนี้ได้กำไรแล้วนะคะเราก็เลิกเลยดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าสวัสดีจ้า
เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล